ผู้ชมครับ ตอนนี้ผมจะมาแนะนำนะครับสินค้ามือสอง ซึ่งผมซื้อจากเว็บไซต์ มือสองของญี่ปุ่นนะครับ นี่ก็คือ Nikon F3 นะครับ Nikon F3 นี่เป็นกล้อง SLR ระดับ เขาเรียกว่า Professional นะครับ Generation ที่ 3 ของค่าย Nikon เขานะครับ F3 ที่ผลิตออกมา ในช่วงเวลาปี 1980 นะครับ เป็น กล้องที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ด้วยดีไซน์ที่สวยงามด้วย เขาเรียกว่าหน้าตาทันสมัยในสมัยนั้น แล้วก็ คนที่ออกแบบ กล้องรุ่นนี้เนี่ยเป็นนักออกแบบ รถซุปเปอร์คาร์ของชาวอิตาเลียนนะครับซึ่งข้อดีของกล้องรุ่นนี้ก็คือกล้อง F3 เนี่ยมันเป็นกล้อง ที่ปรับได้ทั้งระบบ manual แล้วก็ เขาเรียกอะไร aperture priority ก็คือกล้องปรับ speed shutter ให้เราปรับแค่รูรับแสงนะครับ กล้องก็ ทำงานโดยอัตโนมัติ ตัวนี้เป็น focusing screen นะครับ ตัวนี้เป็น Type B นะฮะ Type B ผมสั่งมา อันนี้คือแยกขายมาต่างหากนะ ผมสั่งมาต่างหากนะ ตัวนี้รู้สึกจะประมาณ 600 บาทนะครับ 600 บาท สายที่ผม ทำเองนะ ผมใช้เนี่ย เชือกปีนเขาผมไปซื้อมาแล้วผมก็มาตัดแล้วก็มาใส่ห่วงแล้วก็ใส่เป็นสายกล้องนะครับ มันก็จะเป็นแบรนด์ของผมเองนะฮะ แบรนด์ต้าสั่ง <laughs> นะครับ มาดูกล้องตัวนี้นะฮะ อันนี้เลนส์ไม่ได้แถมมานะครับ body ผมซื้อมาในราคา 24,000 เยน 24,000 เยนนะ ตอนนี้ค่าเงินมันอยู่ประมาณ 28 กว่าๆตีเป็นกลมๆคือ 29 แล้วกันนะ คิดเป็นเงินไทยก็เนี่ยฮะ body ตัวนี้คือ 6,900 บาท 6,960 บาท โดยประมาณนะครับ ประมาณเนี้ยความสวยงามก็อาจจะไม่ได้ถึงกับ 100% มีตำหนินะฮะ ตรงนี้มีตำหนิเป็นรอยถลอก ต <coughs> รงนี้ก็มีตำหนินะฮะ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ คือทุกอย่างที่มีตำหนิเนี่ย ทางคนขายเขาจะแจ้งให้เราทราบว่ามีตำหนิตรงไหนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาในการซื้อขายกันนะครับ ผมถ่ายไปม้วนหนึ่งละ ผมถ่ายไปม้วนหนึ่งเดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวค่อยจะเอามาลงให้ดูในเพจแล้วกันนะฮะในเพจใน Facebook เพจก็คือ ถ่ายจากฟิล์มนะฮะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ ดูรูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ นะฮะ สำหรับวิธีการเปิดฝาหลังก็มันจะมีเดือยตรงนี้นะเดือยตรงนี้เดือยเล็กๆตรงนี้ เนี่ยเดือยตรงนี้ นะครับก็จะมีดันไปดันมันจะมีลูกศรชี้อยู่ดันไปตามลูกศรแล้วเราก็ดันเสร็จเราก็ยกตัวนี้ขึ้นนะยกตัวกอฟิล์มนะฮะขึ้นนี่ฮะ แล้วก็ดึงฮะดึงนี่ฮะฝาก็จะออกมา นี่ครับ ดู ห้องฟิล์มนะฮะห้องฟิล์ม ม่านชัตเตอร์ยังคงใสนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นฟิล์มแล้วถ่ายให้ดูแล้วกันกดให้ดูเลยนะ เห็นไหมฮะอันนี้ ผมตั้งไว้โหมด A โหมด 2,000 นะ speed 2,000 speed 60 1:8 ช้าลงนะ อันนี้1วิ อันนี้4วิ ตกใจนึกว่ามันค้าง <laughs> มันนานอันนี้8วินะฮะ นี่คือ speed 8วินะไม่ใช่1:8นะฮะ8วินาที ปิดนะ8วินาทีก็จะแล้วก็ชัตเตอร์ B ชัตเตอร์ B เนี่ย โอเคแล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้ก็จะเป็นชดเชยแสงนะฮะ ชดเชยแสงก็ under 2 stop over 2 stop นะฮะปกตินะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็คือ ISO นะฮะการตั้ง ISO การตั้ง ISO ก็ไม่ยากครับยกวงแหวนตัวนี้ฮะวงแหวนตัวนี้ เรายกขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็หมุนมันก็จะหมุนตามตัวเลข ISO ที่เรา ฟิล์มที่เราใส่นะครับ ถ้าเราจะปรับชัตเตอร์ปรับชดเชยแสงก็กดตรงนี้ฮะกดตรงนี้ปุ่มนี้ กดแล้วก็หมุนนะฮะหมุนมันจะมีขีดบอกอยู่นะ over 2 stop 1 stop ครึ่ง stop อะไรก็ปรับ under ลงมาก็นะฮะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัว body ของกล้องโดยคร่าวๆนะฮะกล้องรุ่นนี้เป็นกล้องที่ใช้แบตเตอรี่ในการทำงานนะครับ แบตเตอรี่จะต้องใส่แบตเตอรี่ถึงกล้องถึงจะทำงานนะครับไม่เหมือนกับ FM2 นะฮะ FM2 นี้ ไม่มีแบตเตอรี่ทำงานเต็มระบบ นะฮะยกเว้นแค่วัดแสงเพราะ FM2 เขาใช้แบตเตอรี่ในการวัดแสงเท่านั้นนะครับนี่ก็คือแบตนะฮะเป็น LR44 2 ก้อนนะครับก็คือใส่เอาด้านบวกเข้าไปข้างในแต่ถ้าเราไม่มี นี่คือเราไม่แบตเตอรี่หมดอย่างเงี้ยสมมติแบตเตอรี่หมดกล้องเขาจะทำงานใน speed เดียวอย่างที่บอกก็คือ speed 60 นี่คือตัวกดชัตเตอร์เวลา ไม่มีถ่านนะฮะถ่านหมดนะครับเพราะว่าตรงนี้เราจะกดไม่ได้นะฮะกดลงไปก็ไม่ได้นะฮะ แล้วก็วัดแสงก็จะไม่ทำงานนะครับ ทุกอย่างจะเป็น ต้องคำนวณเองแล้วนะครับนี่ก็คือ หลักๆของกล้องตัวนี้ในการทำงานของเขานะครับเพราะฉะนั้น สิ่งจำเป็นที่สุดก็คือ ผมว่าเราควรจะ มีแบตสำรองไว้ในกระเป๋านะเวลาเดินทางเวลาไปถ่าย นะเวลาไปถ่ายงานก็ต้องเตรียมแบตสำรองไว้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาเลิกใช้ต้องปิด เพราะกล้องรุ่นนี้ถ้าเราไม่ปิด ไฟเขาก็จะเดินระบบไฟก็จะเดินปกตินะครับ มันจะทำให้แบตหมด นะฮะ ทีนี้เรามาดู ส่วนหัว กะโหลกก็ง่ายๆนะฮะดันมันจะมีสองข้างนี้นะฮะเนี่ย เราก็จับนี้จับมือเดียวก็ได้ฮะเอานิ้วนี้ดันไว้ตรงนี้แล้วก็นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดันกลับถอยหลังแล้วก็ยกขึ้นนะง่ายๆเลยครับ นี่คือ accessory ของกล้องรุ่นนี้มีเยอะนะตัวกะโหลกเนี่ยมีเยอะนะ เวลาถอด touching screen ก็ถอดไม่ยากนะครับสมมุติเราจะทำความสะอาด เราก็ นี่ฮะยกขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ เนี่ย แต่ต้องระวังหน่อยแล้วกันนะครับระวังระวังอย่าให้มือเราไปโดนนะคือ touching screen เนี่ย ด้านหลังเนี่ยด้านล่างเนี่ยอย่าเอาผ้าหรืออย่าอะไรไปเช็ดนะถ้าจะเป็นแปรงก็เป็นแปรงที่สำหรับ ทำความสะอาดกล้องโดยเฉพาะนะฮะเช็ดเบาๆนะเขี่ยออกนะฮะ อย่าเอามือไปจับนะฮะแต่ข้างบนนี้ไม่เป็นไรเราสามารถเช็ดได้ตัวนี้เป็น Type K Type K นะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเลยดีกว่าผมจะเปลี่ยนตัวมาใหม่ที่ผมซื้อมาใหม่เป็น Type B นะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะโฟกัสแบบไหนนะ เวลาใส่ก็ใส่ง่ายๆฮะวางเข้าไปวางให้มันตรงร่องนะฮะ นี่ฮะ แค่นี้ครับเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปิดฝาก็ ใส่กระโหลกกลับไปก็ วางให้มัน เข้า นี่ฮะดันลงเงี้ยแล้วก็จับดูหน่อยแล้วก็ดูสังเกตว่ามันเข้า มันแนบทั้งหมดหรือยังถ้าโอเคอย่างเงี้ยก็จบนะฮะนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะนี้เรามาดูวิธีการใส่ ฟิล์มกันนะครับ ใส่ฟิล์มก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะนี่ฮะเราก็เปิดฝาหลังมาปกติแล้วก็เอาฟิล์มเข้าไป เราเสียบเข้าไปในรูไหนก็ได้นะฮะเสียบเข้าไปครับ นี่ฮะ แล้วเราก็สังเกตดูว่าหนามเตยกับ ช่องของฟิล์มเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าหนามเตยบนกับหนามเตยล่างไม่ใช่ฟิล์มมันเอียงเงี้ย มันก็ไม่ได้นะฮะต้องเอาออกใส่ใหม่นะครับนี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะเข้าไปแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยครับ ยิงไปจนกว่า นี่ฮะมันขึ้นมาที่เลข0แล้วระบบวัดแสงอะไรมันก็จะทำงานนะครับเวลาเราใส่ฟิล์มเสร็จแล้วเราขึ้นฟิล์มเราต้องสังเกตดูฝั่งนี้ด้วยนะฮะถ้าเราหมุนอย่างนี้ขึ้นฟิล์มอย่างนี้แล้วตัวนี้หมุนตาม แสดงว่าฟิล์มเข้าฟิล์ม เราโหลดฟิล์มถูกแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราสมมุติเราอยากจะถ่าย ภาพซ้อนนะครับสมมุติเราขึ้นฟิล์มไปเราถ่ายภาพแรกไปปุ๊บทีนี้เราจะถ่ายภาพซ้อนตัวนี้ฮะตัวนี้ นี่ฮะดูเล็กๆตัวนี้ เห็นหรือเปล่าเนี่ยตัวนี้ตรงนี้นะครับ เราดันมาค้างไว้ตรงนี้นะฮะเราดันมาค้างไว้ตรงนี้แล้วเราก็ขึ้นฟิล์มสังเกตตัวนี้จะไม่หมุนตามนะเราขึ้นฟิล์ม ปึ๊บ ขึ้นก้านฟิล์มเพื่อที่จะ เลื่อนม่านชัตเตอร์ให้ทำงานนะครับเราก็ถ่ายภาพที่2ซ้อนไปแล้วจะถ่ายซ้อนอีกก็ขึ้นอีกได้ฮะนี่ฮะ แต่ถ้าเราจะถ่ายภาพต่อไป พอเราขึ้นอีกทีนี่ฮะตัวกอฟิล์มก็จะหมุนตามนะครับ นี่คือ ระบบคร่าวๆของกล้องตัวนี้นะครับกอฟิล์มกลับก็กดปุ่มตรงนี้ครับกดให้มัน บุ๋มเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ งัด แง่งตัวนี้ขึ้นนะฮะหมุนตามลูกศรลูกศรเขาบอกหมุนไปทางไหนให้หมุนไปตามลูกศรนะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะมันจะหนืดๆมือหน่อยนะครับ หมุนไปฮะเนี่ยฮะพอมันฟรีอย่างเงี้ยแสดงว่าเรากอฟิล์มสุดแล้วนะครับ เราก็เปิดฝาออกปึ๊บ แล้วก็ นี่ครับ ส่งฟิล์มไปล้างจบครับรอดูรูปแค่นี้เองครับไม่มีอะไรนะฮะนี่ก็คือ Nikon F3 นะครับ มือสองสวยๆจากญี่ปุ่นครับ